สวัสดีค่ะ เริ่มงานแต่เช้าเลยวันนี้ เอ่อกบ ข้าวโพดค่ะข้าวโพดอันนี้หยอดทีหลังเขาต้นเล็กก็เลยทำเองค่ะนิด นิดเดียวประมาณไร่หนึ่งนี่แหละค่ะตัวเจ้าของทำเองต้องค่อยๆค่อยๆทำไปใส่ปุ๋ยไปด้วยค่ะพอเสร็จนี่ก็จะ สูบน้ำเลยเนาะชักร่องได้ร่องเดียวเองค่ะ รอบสองไม่ได้เพราะว่าต้นเล็กค่ะเพื่อนๆ อ่านิดหน่อยลงสั้นๆค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายขอบคุณมากๆค่ะ